สวัสดีครับ จากสวนในชาโต้ที่เมืองอีแวร์ดงเลแบงนะครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ จะเป็นสวนมีต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นนะครับ จริงๆอยู่ข้างๆติดกับถนนนะครับ เดินทาง สะดวกมี รถวิ่งผ่านไปมาใกล้ๆ มีทางด่วนใกล้ๆนะครับ แล้วก็เราจะมาดูต้นไม้ในสวนกันนะครับ ช่วงนี้เป็นต้นฤดูใบไม้ผลินะครับ ยังบางต้นยังไม่มีใบขึ้นมาเลยนะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆในสวนกัน ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมจะพาไปดู ดอกหญ้าสีขาวก็เริ่มบานแล้วสีขาวแล้วก็ สีเหลืองต่างๆตามพื้นนะครับ ดอกหญ้าอันนี้เป็นดอกหญ้านะครับ สีขาว ที่เห็นตามพื้นนะครับ ก็เป็นดอกหญ้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เราจะมาดูต้นไม้กัน นะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ยังไม่มีใบสักใบเลย แต่ว่าสังเกต ดอก ตูมดอกเยอะมากๆเลยนะครับ ดอกเต็มไปหมดเลย นะครับ ดอกไม้ เดี๋ยวสักพักก็จะบานเต็มต้นนะครับ ทั้งที่ยังไม่มีใบเลยนะครับ ก็จะบานเต็มต้น มีดอกสีขาวสีชมพู เดี๋ยวผมจะมาดูอีกครั้งตอนที่อากาศดีขึ้นแล้ว แล้วก็ยัง ไม่ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มบานดูนะครับ ทั้งต้นไม่มีเลย แล้วก็ใต้ต้นนะครับ ที่เห็นเป็นดอกเล็กๆ ก็คือเป็นดอกหญ้านะครับ เอามาดูใกล้ๆ นี่นะครับ ก็จะเป็นดอกที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ความสวยงาม ของฤดูใบไม้ ผลินะครับ เพื่อนๆที่ชอบต้นไม้คงชอบกันนะครับ มีดอกไม้ในสนามหญ้าก็มีดอกไม้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวพอดอกบานแล้วผมจะมาดูพามาดูอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ